เรียนเชิญครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นักปฏิบัติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นผู้มีจิตเหนือเทวดาและพรหม หมายถึงคุณสภาวะของจิต แต่นั่น หมายถึงผู้ที่เข้าสู่เขตปัญญาแล้ว ถ้ากล่าวโดยบุคคลนักปฏิบัติเรียกว่าทำจิตเหมาะสม กับสัตว์บุคคลทั้งหลายแล้ว พร้อมจะไปนิพพานแล้ว หรือจะกล่าวว่า เป็นผู้ให้ ทั้งหมดโดยไม่มีส่วนเหลือแล้ว หรือจะกล่าวว่าเป็นผู้สละโลกแล้ว หรือแม้กล่าวในเบื้องต้นว่า สละโภคะทั้งปวงแล้วเพื่อเป็นนิพพานอย่างนี้ก็ได้ เราก็น้อมเข้าสู่เส้นทางนี้ อาศัยแนวทาง คำสอนที่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่ไม่เคยเป็นญาติของเธอนั้น กล่าวโดยย่อว่าไม่มี แต่ส่วนคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ได้ใช้คำว่าไม่มีทรงใช้คำว่าไม่ใช่หาโดยง่าย ดังนั้นเราก็เทียบได้ว่า สัตว์บุคคล ทั้งหมด เรียกว่าที่เกิดอยู่ในสามสิบเอ็ดภูมิล้วนเคยเป็นญาติของเรา เราก็คิดในแง่ที่ว่า ทั้งหมดเหล่านั้น เคยมีคุณต่อเรามาแล้วทั้งสิ้น ตอนนี้เราจะไปนิพพานดังนั้น เราให้เป็นครั้งสุดท้าย แผ่เมตตาแก่สัตว์ทั้งหลาย นี้เป็นความดี แต่ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาแก่สัตว์ทั้งหลายได้นั้น ตัวเราก็ต้องรู้สึกว่าเมตตานี้เป็นความดีก่อน ได้รับเมตตาแล้วเรามีความสุขก่อน เราจึงจะรู้ได้ว่าเมื่อเราแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาไป สัตว์ทั้งหลายก็ได้รับความสุข แต่ส่วนการที่เราจะคิด ยิ่งกว่านี้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีคุณต่อเรามากมายเราชดใช้ไม่หมดชดใช้ไม่หมดอย่าคิดอย่างนั้น คำว่าชดใช้หมดนั้นเป็นไปไม่ได้ ก็ถือว่า เราได้มีความปรารถนาดี เต็ม ความสามารถของใจของเรา นี้ เป็นข้อยุติ แต่ส่วนที่ว่าจะแผ่เมตตาเนิ่นนานไปเนิ่นนานไปแม้ร้อยปีก็ไม่จบไม่สิ้นเราก็จะตายก่อน ดังนั้นก็มีขอบเขตว่าที่จะแผ่เมตตาเหมือนกับคำว่าเราจะตอบแทนคุณของสัตว์ทั้งหลายนั้นก็มีขอบเขตจำกัด เหมือนกัน ตามที่เหมาะที่ควร คือตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ในลำดับขั้น ของการเข้าถึงสมาธิและยกจิตขึ้นสู่ปัญญา เจริญเมตตากรรมฐานในความรู้สึกว่าเป็นมิตร มีไมตรีจิต เริ่มจากตัวเราต่อเราก่อน คล้ายๆกับว่า ใจเราเบิกบาน เราอยู่กับความรู้สึกว่าใจเราเบิกบาน เป็นสัปปายะเรามีความสุข นี้เพราะอะไรเพราะอะไร ตามที่ตรัสว่าภพชาติที่แล้วเราก็เคยทำทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละแต่ตอนใกล้ตายจิตเราผ่องใส หรืออาจจะรวมถึงความรู้สึกที่ว่าตอนใกล้ตาย ในภพชาติที่แล้วใจเราก็มีความสุขด้วย เบิกบานผ่องใสเป็นกุศลด้วย นั่นคือฐานจิตเก่าของเรา นั่นแหละเป็นเหตุให้เรามีความสุขเป็นเหตุให้เราได้ที่พึ่งคือเกิดในภูมิมนุษย์ ดังนั้น ตอนที่เกิดอยู่ในภูมิมนุษย์นี้ มนุษย์ทุกคนก็ควรจะมี ใจที่มีความสุข ไม่นำเรื่องทุกข์ร้อนมาใส่ตัวเราเอง เริ่มต้นจากอย่างนี้ก่อน หมายความว่า ให้เราน้อมสู่ความรู้สึกที่ว่าใจเราเบิกบานเรามีความยิ้มยิ้มกับตัวเองไว้ก่อน สื่อด้วยใจ คล้ายๆกับเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า ถ้าเราเจอใครเจอใคร เราจะรู้จัก คนนั้นก็ตามไม่รู้จักก็ตามถ้าคนนั้นยิ้มเราก็รู้สึกว่า ใจเราก็มีความสุข ที่ได้เห็นภาพอย่างนี้ และรวมถึงถ้ายิ่งรู้สึกว่าคนนั้นมีความสุขมีความหวังดีต่อเรา เราก็จะไม่ระแวง ไม่ต้องหาเหตุผลนี่คือสื่อด้วยใจ แม้ตอนนี้ก็เหมือนกันเรายิ้มกับตัวเอง เรามีความสุขสื่อด้วยใจ เราจะค่อยๆรู้สึกว่าเราสบายใจเรามีความสุขใจเราเบิกบานต่อเนื่องกันไป เราอยากจะอยู่แต่กับความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ ไม่อยากคิดเรื่องอื่น นี่คือใจเป็นแบบนี้นี่คือสื่อด้วยใจ อย่างนี้แหละเรียกว่า เรากำลังแผ่เมตตาแก่ตัวเราอยู่ ด้วยความรู้สึกด้วยสภาวจิต แม้ไม่มีคำพูด เราก็รับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีที่มีความสุขนี้ได้ พอเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกับเราก็หันหน้าออกไป ภายนอก สู่สัตว์ทั้งหลาย ในทิศทั้งหลาย ด้วยใจที่เบิกบานมีความสุข และรวมถึง ส่งความรู้สึก ที่ยิ้มยิ้มที่มีความสุขนี้ออกไป คล้ายๆกับ ถ้าเป็นการมองด้วยตาก็คือส่งกระแสเหมือนกับตาเราที่มีความสุขออกไปออกไป ข้อสำคัญมาจากใจ จะทำให้เรารู้สึกว่าใจเราก็มีความสุข ด้วย ใจเราก็กำลังให้ ให้ความรู้สึกที่มีความสุขแก่สัตว์ทั้งหลายด้วย ควบคู่กันไปด้วยก็ได้สลับกันไปอย่างนี้ก็ได้ เมื่อน้อมใจไปอย่างนี้อย่างนี้ส่งกระแสใจไปอย่างนี้ไปอย่างนี้จะทำให้ค่อยๆรู้สึกว่า ใจ เริ่มมีความอิ่มความเต็ม ขึ้น นี้เทียบเท่ากับระดับสมาธิ หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติจะรู้สึก ควบคู่กันไปได้เองว่าใจก็ไม่ฟุ้ง ไม่อยากจะฟุ้งไปสู่เรื่องใดๆคิดนึกไปสู่เรื่องใดๆ อยากจะอยู่แต่กับความรู้สึกที่ใจเบิกบานใจมีความสุขใจอิ่มเต็มอย่างนี้อยู่เสมอ อย่างนี้แหละกำลังเมตตาต่อผู้อื่นต่อสัตว์ทั้งหลายอยู่แม้ ไม่ได้กล่าววาจาแต่นี้สื่อด้วยใจ เราก็น้อมใจไปคล้ายๆกับว่าเราหันไปรอบทิศ รอบตัว แม้ทิศเบื้องบนแม้ทิศเบื้องล่าง ด้วยใจ ที่มีแต่ ความรู้สึกแบบนี้แบบนี้ว่าเบิกบานมีความสุขอิ่มเต็ม นี่คือการให้ ให้ด้วยใจ พอเป็นอย่างนี้ก็คล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นเหตุการณ์ว่า เราอยู่ที่ใดก็ตาม แล้วคนที่อยู่ต่อหน้าเรา มีใจเบิกบานมีความสุขและกำลังเหมือนกับว่ามองมาทางเรา ด้วยใจที่มีความสุข พอเราเห็น อารมณ์ความหมายอย่างนี้ แล้วเราวางใจได้ว่า ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงใดๆ เราก็จะรู้สึกได้ว่ารับรู้ความรู้สึกที่มีความสุข แล้วใจเราก็มีความอิ่มความเต็ม ตามนั้นไปด้วย และก็รวมถึงถ้าแม้เป็นเหตุการณ์ว่าถ้าตัวเรามีความทุกข์อยู่แต่ใจเรามีความสุข การที่ใจเรามีความสุขนี้ก็มีโอกาสที่ว่าก็ไประงับ ความรู้สึกที่ ใจเราไปรับรู้อยู่กับความทุกข์นั้นได้นั้นได้ หรือจะกล่าวว่าแม้ความทุกข์กายไม่หมดไปแต่ความสุขใจนี้ดำรงครองอยู่ในใจ คนที่มีความสุขอย่างนี้อย่างนี้ ก็ไม่วกไปสู่การจับความรู้สึกของความทุกข์กาย นี่คือช่วยด้วยใจสื่อด้วยใจ และก็รวมถึงถ้า ผู้ใดผู้หนึ่ง กำลังมีความทุกข์ใจอยู่มีความเดือดร้อน มีความเศร้าโศกเสียใจมีความขุ่นเคืองใจ ถ้าได้รับกระแส ของความที่ใจผ่องใสบ้างเบิกบานมีความสุขมีความอิ่มความเต็ม ก็คล้ายๆกับว่า จะมาทดแทน ลดกำลัง ความรู้สึกที่ขุ่นมัวบ้างเศร้าหมองบ้างเร่าร้อนบ้างทุกข์ใจบ้างเหล่านั้นลงไป ดังนั้นผู้แผ่เมตตาผู้แผ่เมตตา นี้ถือว่าช่วย ให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขด้วยรวมถึงบำบัดความทุกข์ด้วย ตาม กำลัง ของเมตตาจิตตามกำลังของสมาธิจิตของผู้แผ่เมตตานั้นๆ ถ้าผู้แผ่เมตตา รู้ได้ว่า เราให้จริง มีผลจริงผู้รับจิตเปลี่ยนจริง จะทำให้รู้สึกว่า ใจเราก็ยิ่งมีความอิ่มความเต็ม มีความภูมิใจ ในแง่ที่ว่า เรา ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วย และเป็นความเหมาะควรแก่สัตว์ทั้งหลายด้วย จะทำให้ใจยิ่งเชื่อมั่นใจยิ่งเข้มแข็งใจยิ่งเด็ดเดี่ยว พอในที่สุด คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้จิต ของเธอเป็นกุศล แต่ถ้ายังไม่ถึงปัญญาสักวันหนึ่งจักเสื่อมได้ หรือตามที่ตรัสว่า ถ้าเธอ ไม่ได้สหายผู้มีปัญญาเธอพึงไปคนเดียวประเสริฐกว่า ดังนั้นก็เทียบกับตัวเราที่แผ่เมตตานี้ว่าตอนที่แผ่เมตตาใจเราก็เป็นกุศล แม้ผู้รับกระแสเมตตา ใจก็มีความสุขรวมถึงเป็นกุศล แต่แม้จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้กี่ปีแม้ร้อยปี ถ้าไม่ถึงปัญญา สักวันหนึ่งจะเสื่อม นี้ ยังไปไม่ถึงความพ้นทุกข์ ดังนั้น เราไม่ได้มีเวลามากมาย เราดูสภาวะว่าที่ให้นี้เราให้ เต็มกำลังเต็มความสามารถ ของเรา ถ้าใจเรามีฐานของสมาธินี้พร้อมพอเราก็จะขึ้นสู่ปัญญา นี้ เพื่อบูชาคำสอนของพระพุทธเจ้าคือถ้าเราไปได้เราต้องไป ถ้าก้าวหน้าได้เราต้องก้าวหน้า ไม่ใช่คิดว่าเราทำเพื่อเราเพื่อเรา แต่เราคิดว่าเราทำเพื่อ บูชาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำได้เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ คิดอย่างนี้จะยิ่งมีความภูมิใจในความรู้ของตน ในความสามารถหมายถึงการฝึกการยกจิตของตน ให้เหนือโลกขึ้นไป ตามที่ตรัสว่า ผู้ปฏิบัติธรรมที่ถึงปัญญานั้น เหนือเทวดาและพรหม ดังนั้น ใจเรามีแต่ความเชื่อมั่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว นี้เป็นเหตุให้การปฏิบัติที่มีความหวังว่า เราหวัง จะได้อะไรได้อะไร ให้จิตเราเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรนั้น ระงับเราไม่ไปทางนั้น ที่เราปฏิบัติเพื่อ ทำตาม เพื่อให้มีสภาวะเพื่อบูชา พระพุทธเจ้าบูชาคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ต่างหาก เราภูมิใจที่ใจเราเป็นอย่างนี้ ที่ได้ทำอย่างนี้ และรวมถึงที่ได้ถึง คุณสมบัติ ของปัญญานี้ ดังนั้น สภาวะของปัญญาที่เป็นเหตุให้จิตเปลี่ยนว่าเราไม่ต้องการจะยึด ทุกสิ่งมี ก็มีอยู่แล้วแต่ใจเรา ไม่ต้องการจะยึด นี้ขึ้นอยู่กับเรา เมื่อไม่ต้องการจะยึด ความที่จะเปรียบว่า เรารู้สึกอย่างไร ทั้งที่เป็นกายคือรูปทั้งที่เป็นเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวิญญาณบ้างแม้จิตที่ตั้งมั่น เราก็ไม่พวงที่จะยึด และเห็นสภาวะชัดเจนขึ้นว่าสภาวะจิตคือความไม่มีกิเลส สภาวะธรรมคือ ความเป็นพละ เป็นปัญญาพละ เพราะรู้เหมือนกับว่า วางจิตถูกสภาวะ ยิ่งไม่ยึดใจยิ่งมีกำลัง แต่แม้ใจยิ่งมีกำลัง เราจะคิดว่าเราทำได้ทำได้รู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ นั้นก็กลายเป็น ยึดต่อความไม่ยึดได้ ดังนั้นแท้จริงแล้วถ้าใจของผู้ปฏิบัติมีแก่น คือ หนักแน่น เข้มแข็ง นั้น จะไม่ต้องการยึดสิ่งใดสิ่งใด และไม่ต้องการจะพัก จับจำอยู่กับความรู้สึกอย่างใดอย่างใด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทิ้งทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง ไม่รับรู้อะไรเลยไม่รับรู้อะไรเลย แท้จริงแล้วการปฏิบัติต้องมีสัปปายะใจที่มีความสุข เห็นผล เห็นขั้น เห็นความรู้สึก ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นขั้นนี้ขั้นนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพื่อให้มีกำลังใจ ให้ใจเข้มแข็งขึ้น ตอนที่ใจเข้มแข็งขึ้น นั่นคือความเพียร ตอนที่รับรู้ว่าจิตเราตั้งมั่นอย่างนี้อย่างนี้ แม้หลุดพ้นอย่างนี้อย่างนี้ก็รู้ด้วยใจที่สงบนั่นคือสติ เมื่อรับรู้แล้ว ก็สำรวมเข้ามาสู่ใจที่หนักแน่นนี้ก็คือเจริญสติยิ่งขึ้น นี้รวมเรียกว่า ใจเด็ดเดี่ยวไปสู่สถานที่หมายถึงสภาวะจิต ที่ไม่เคยไปหมายถึง ไม่ย้ำจำความรู้สึก นี้เป็นวิปัสสนาญาณ นี้คล้ายๆกับว่าอุปมาว่า ผู้ปฏิบัติแต่ก่อน เดินวนเวียนอยู่ ต่อมาขึ้นเรือ ยานพาหนะ ลำใหญ่ แล้วเรือนั้นออกจากฝั่ง ขึ้นเรือคือญาณทัศนะ เห็นอริยสัจสี่ ออกจากฝั่งคือวิปัสสนาญาณ เรือนั้นก็ตัดกระแสน้ำกระแสน้ำ แล่นไปโดยเร็ว นั่นคือวิปัสสนาญาณแก่กล้า ถึงฝั่งนู้นคือพระนิพพาน สิ่งที่ผู้ปฏิบัติ คล้ายๆกับว่าทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งหมดเหล่านั้นเรียกว่ากองทุกข์ แม้เส้นทางที่ เรือนั้นผ่านไปผ่านไป แม้ทางนั้นพาไปสู่ ฝั่งนู้นความพ้นทุกข์ก็ตาม แต่เมื่อเป็นอดีตไปเรียกว่ากองทุกข์ทั้งสิ้น ดังนั้นองค์มรรคเป็นปัจจุบัน อดีตแม้ที่เราเคยทำได้คือกองทุกข์ อนาคตคือความหลุดพ้นนั้นรออยู่ น้อมใจฟังคำใดใจเป็นอย่างนั้น สัพเพสัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายอเวราโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อนีคาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ สุขีอัตตานังปริหรันตุ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ พ้นทุกข์เถิด แล้วทำใจมั่น อิ่ม เต็ม ว่าง ยิ่งว่างยิ่งมีความสุข ยิ่งว่างใจยิ่งมีพลัง นั่นคือขึ้นเรือ แม้ใจมีพลังแต่ไม่เกาะเกี่ยว จำ ความรู้สึกของใจที่มีพลัง แต่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งไป นั่นคือเริ่มออกจากฝั่ง ใจที่มีพลังปรากฏเด่นชัดขึ้นอยู่เสมอ แต่ใจของตนก็ไม่ผูกย้ำ นั่นคือ วิปัสสนาญาณ ที่เป็นความชำนาญ ใจที่มีกำลังเด่นชัดที่สุดแต่ความเกาะเกี่ยวของตนก็น้อยที่สุดหายไป นั่นคือวิปัสสนาญาณเบื้องสูง ความสว่างไม่เห็นด้วยตา ดุจฟ้าแลบ รู้ด้วยใจ นั่นคือดวงตาเห็นธรรม ลาพระพุทธเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำบุญแล้วอุทิศให้ญาติผู้ล่วงลับนี้เป็นความดี ทานศีลภาวนา เป็นบุญ เราปฏิบัติธรรมคือภาวนากุศล แม้หนึ่งนี้ประเสริฐกว่า ศีลร้อยเท่า ศีลหนึ่งประเสริฐกว่าทานร้อยเท่า ตอนนี้ เราบำเพ็ญกุศลอันเป็นอาทิอันยิ่งอันประเสริฐ อุทิศให้ญาตินี้ เป็นความดี ให้น้อมใจ ขอให้อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมเจริญภาวนากุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกระทำแล้วในวันนี้ จงได้ถึงแด่ ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ล่วงลับแล้วด้วยเถิด ถ้าเราจะเจาะจงว่าญาติคือผู้ใดผู้ใด ก็สามารถน้อมนึก เพิ่มเติมได้ สาธุ สาธุ สาธุ
อหํ อเวโร โหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีศัตรูภายใน และภายนอก อหํ อพฺยาปชฺโช โหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความวิตกกังวลเศร้าโศก พยาบาท อหัง อนิโคโหมิ ขอข้าพเจ้าจง งเป็นผู้ไม่มีความลำบากกายใจพ้นจากอุปัทวภัย อหํ สุขี อตฺตานํ ปริหรามิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้นำอัตภาพที่เป็นอยู่ด้วยความสุขกาย สุขใจตลอดกาลนาน อหํ ทุกขา มุจจามิ ขอข้าพเจ้าจงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ อหํ ยถาลทฺธสมฺปตฺติโต มา วิคจฺฉามิ ขอข้าพเจ้าอย่าได้สูญสิ้นจากความสุข ความเจริญ ที่มีอยู่ อหํ กมฺมสฺสโก เรามีกรรมเป็นของของเรา